One, go.

Like it shows <laughs> what they do, we have to to choose you, and to be able to see what you know that you all see here. Like it shows what they do, see you all see in Uh, no, it doesn't seem the to, you the شان یه بدویشو اونی دو تیم داد تیم سرداری نبودن سیگنال سیم جاب بله کاب بسیار

การเลนธรรมะสวนังเองัมังคุณะบังการไดความพระรรมเทศนาตามกาัเป็นมงคลอันสูงสุดสัตกสั้งใจสดับรับฟัง ครับในคณะที่สองครับเรียนเชิญคุณรุ่งพิวาปรีชาสถียนเรียนเชิญคุณแม่อุบลจันชาเรียนเชิญคุณแม่ศศีคันศรีเรียนเชิญค,ค,ค,คุณแม่บุผาคุณบุผาพิมพิสารกับน้องกัีย์เิครับำกับคณะต่อไปนะครับเรียนเชิญคุณมิถาแสงทอง เรียนเชิญคุณชนาภานะครับวงมณีเรียนเชิญคุณยาระเบียบคุ่นศาสตร์เรียนเชิญคุณจรยาพุทธาครับน้องหน้าถึงเครับญญครับระดับต่อไปครับเรียนเชิญคุณพุนศิทปิ์มณีนันนะครับจาย์คุ่มาลากฐาน้นานนะครับ เรียนเชิญสอทรสุบิณจุตตานะครับในหลวงครับเรียนเชิญคุณดุนพลนะครับแสนวิจิตกับในหลวงครับเรียนเชิญคุณทันสุดาตันทัศิริครับในหลวงครับเรียนเชิญคุณอัมพรเดชปรัตน์ครับในหลวงครับเรียนเชิญคุณคุ้ยกับแก้วชมชัยเรียนเชิญอาจารย์นิคมแสนทองผู เรียนเชิญคุณแม่นิสยาอินดาปูคกับเรียนครับ,ก,รบกับขนาดสุดท้ายครับเรียนเชิญคุณอาศยุธม,มังก,กรเรียนเชิญคุณทวนซอยพันธวันเรียนเชิญร้อยสบรถเอกนาโภภัยเดินเรียนเชิญในพระทูตกับน้อมกับอารัธนาพระมหาบพดมสุวรรณเมธี นะากลบไปประกันอาด้ายพระจ้าัยพระพุทธนะครับ กับองคการสหรช เราจะจะเปกนโลกในที่ขนาดคัานสักุี ปัจจัยพระสงฆ์รุปที่หนึ่งครับน้องกาพรฒนาพระภูรีธรรมบัณฑิตครูตัวสัจจานดร์ดรรองผู้อนวยการฝ่ายบริหารครับได้ถวายปัจจัยพระสงฆ์รุปที่หนึ่งถวายปัจจัยพระสงฆ์รุปที่สองครับน้องกาพรฒนาพระอูสีวรกิจิกับอาจารย์บรรยายพิเศษนะครับน้องกาปัฒนาครับพระเกศปัจจัยพระสงฆ์รุปที่สามครับน้องกาพรฒนาพระภู ศาสตราจารยธนนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดออรอาจารย์ประาวาิญนาครับและประเก็นปัจจัยประสงค์ดรศทีก,การนกกาพันนาพระมหากิรติวรกิติกบอาจารย์ประจวิชานะครับ เป็นเจนนะครับผู้ยจ้านัาจานรงปักเจ้าหมอะัจใจมกดายกขันเป็นเนครับจากคณะที่หนึ่งนะนะครับนานอาภิปุชยามีอิมินาสการนัธรรมอาภิปุชยาม At sang sang สวัสดิ์โตภักขวัติธรรมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภักขวัติสางวัตสังโฆสังฆนะมามิครับตัวนังสือที่จะเราท่อมกันนะครับใช